ไปเก็บดอกแค่ดอกแค่ปลาดอกแค่นามาจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งดูยายเรียนติดต้มจ้ะพี่น้องมาแกะเปลือก แกะใส่มันออกจ้ะพี่น้องแกะเกสรมันออกแล้วยายก็สิมาต้ม ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิดึงใส่มันออก ต้มไปน้ำแกะไปน้ำจ้ะพี่น้อง หลายเติมอยู่ ได้ต้มไปละสามสี่มัดละ ที่ต้มละแช่ตู้เย็นไว้แม้จ้ะพี่น้อง มากหลายยายเรียน นี่จ้ะพี่น้อง เอาใส่ตัวนี้มันออกจ้ะพี่น้องมันจังบ่ขมแล้วมันก็ขมอยู่จ้ะแต่ว่ามันก็สิขมพอดี เนี่ย เอาออก แล้วก็ เพื่อมีแมงไหม้มีเศษขยะอยู่ในลำดอกมันเนี่ยค่ะเอา แหะและ สีกไปจนสุดปลายดอกเลยจ้ะเนี่ย ยายก็สิเอาไปต้มไว้จ้ะพี่น้องหมู่เขาเพิ่นเก็บให้โอ้ยหมู่แกแม่นแล้วมีน้ำใจ ยายแค่บ่ได้ไปเก็บที่ต้นจ้ะพี่น้องต้นอยู่หมู่บ้านเพิ่นน่ะ เป็นเศร้าสามสิบต้นแม่ คันผู้ใดอยากมาหายายเลียนเด้อจ้ะสิพาไปเก็บ แต่ว่า เที่ยวนี้บ่ได้ถ่ายฮอดต้นจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำรีบไปเอา จ้ะมายายเตรียมตัว เก็บดอกมันออกจ้ะเก็บอันใส่อันดำๆมันออกนั่น จ้ะพี่น้อง ให้ยายเตรียมเฮ็ดก่อนจ้ะพี่น้องสิต้มมาให้เบิ่ง ยายเฮ็ดเป็นกำจ้ะพี่น้องแล้วก็พอต้มสุกแล้วกะว่ามันสุกแล้วก็มาแช่น้ำเย็นจังจ้ะพี่น้อง แล้วอยาก เอาไปเฮ็ดจั่งใดต่อที่บ้าน เฮ็ดเป็นกำแล้วเนาะ เฮ็ดเป็นกำแล้วสิยายก็สิเอาไปตากแดด ตากแดดยามเราสิกินเราก็มาลวกน้ำร้อนแหมจ้ะพี่น้องให้มันนิ่ม หรือแช่น้ำเย็นไว้ก็ได้ มันก็สิบ่ดำจ้ะก็สิขาวงามจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่ยายบ่มีเวลาจ้ะพี่น้อง น้ำใจเล็กๆน้อยๆโอ้ยบ่แม่นน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆจากตัวเองเฮ็ดไว้ถ้ากินหมู่ หมู่เก็บให้จ้ะพี่น้องโอ้ยสะออนน้ำใจเราจะแม่นเราดี ว่าปฏิว่ายายได้กินนำเขาก็ดีนำเขาล่ะเนาะ สิว่าเนาะบ่แม่นจั่งซั้นดอกพี่น้อง น้ำใจมีให้เพิ่นมีให้โอ้ย ดีหลาย สะออนน้ำใจเพิ่นยายมาเอาเด้อหลาสิเก็บให้ว่าซั่นนางว่า หลายๆกำอยู่จ้ะพี่น้องหลายๆกำอยู่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งดูล่ะ ยายต้มสุกแล้ว แต่ว่าก็สิบ่มีเวลาไปตากแดดหรอกจ้ะพี่น้องสิอัดตู้เย็นไว้ซะก่อน กลับมาแต่เฮ็ดงานจั่งสิมาตากแดดมื้อหน้าพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ได้บ่แม่นสิ เป็นสิบ ได้สิบได้สิบเอ็ดกรัมจ้ะพี่น้อง หันเฮ็ดจั่งซี้ไว้ลวกไว้จั่งซี้มันก็สิบ่เสียจ้ะพี่น้อง ยายก็เลยมาต้มไว้ให้มันสุก หันเอาไว้บ่ทันได้ลวกมันเสียจ้ะมันดำ บาดนี้ยามเราสิกิน เราก็ มาละลายน้ำกินโลดจ้ะพี่น้องหรืออยากต้มน้ำอุ่นอีกก็ได้ มาเบิ่งดอกแคนำยายจ้ามื้อหน้าผู้ใดอยู่รอยายมาหายายเรียนเด้อทักเลย ป้าทุเรียนมาแล้ว <laughs> เพจยายน่ะป้าทุเรียนมาแล้ว มาเลยยายพาไปเก็บหลายๆสะอ่อนนำจ้ะพี่น้อง ดอกแคนาจ้ะพี่น้องมามามาเอามาเอาจ้ะพี่น้อง นี่ยายก็ไปเอานั่นละบ่ไกลจากบ้านยายอยู่ดอก มาเลยจ้ะยายพาไปเก็บ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องน้ำใจหมู่ให้ยาย เล็กๆน้อยๆอยากให้อยู่ให้ได้กิน เพิ่นก็อยากให้เฮาได้กินเพิ่นเห็นยายมักแหม ยายก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้เพิ่นเก็บให้เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ที่บ่เคยลืมก็บ่ลืมเพิ่นมาแต่ใดล่ะจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า จากชีวิตจริงยายเรียน